โอ้ยพี่หมิงนี่มันน่าเล่นมากเลยอ่ะ ป๊าป๊ายังอยากเล่นเลยอ่ะลูก
ป๊าก็มาเล่น
ป๊าป๊าขอเล่นด้วยคนได้ไหมอ่ะ
ได้สิ
มันน่าสนุกมากเลย สนุกมากเลยนะ โอ้โห มีอะไรบ้างเนี่ย โห โอ้ย เอ่อมีข้าวไข่ดาวเหรอ
ล้างคำนี้
ค่ะมาเลยค่ะข้าวไข่ดาว ได้หรือยังคะ โอเคเสร็จแล้วค่ะใส่จานให้ป๊าป๊าเลยค่ะ
ป๊าป๊าแป๊บนึง
มาเลย
ตัวที่ผัดอะ ผัดสีแดงอยู่ไหน
เก็บไว้ก่อนก็ได้ โอ้ยเสร็จแล้วป๊าป๊าขอกินหน่อยนะ
แล้วก็ใส่ให้
โอเค เข้ามาเลยแม่
อ้าว ลูกกับป๊าป๊าทำอะไรกัน ฮะ
แม่มองไม่เห็นนี่ไง
เล่นเราต้องเก็บด้วยนะพี่หมิงกับป๊าป๊าเล่นแล้วอ่ะไม่ชอบเก็บเลยมีแต่แม่เก็บเป็นประจำเลย ถ้าแม่กลับถ้าแม่กลับมาแล้วแม่ยังไม่เห็นเก็บนะรับรองโดนแน่
โดนแน่เราถ้าเราไม่เก็บ เองป๊าป๊าเบื่อแล้วว่าป๊าป๊าอยากไปเล่นเกมอ่ะ ได้ไหมได้ไหม ได้ไหมป๊าป๊าอยากเล่นป๊าป๊าเบื่อป๊าป๊าไปเล่นเกมดีกว่า พี่หมิงมาเล่นเกมไหม มาเล่นเกมกันดีกว่า
ป๊าป๊าเล่นเกมกันได้ไหม
ได้ค่ะ
เนี่ย
Roblox เหรอลูกว้าว โอเคมาเลยโอ้ย โอ้ยสนุกมากเลยพอแล้วป๊า
อ้าว พี่หมิงป๊าป๊าหายไปไหน ป๊าป๊าหายไปไหน
สงสัยป๊าป๊าจะไป สงสัยป๊าป๊าจะไปล้างจานมั้ง
แม่บอกว่ายังไงแม่บอกว่าเล่นเสร็จแล้วต้องเก็บใช่ไหมนี่ของเล่นเนี่ยไม่เห็นพากันเก็บเลยทั้งพ่อทั้งลูกเลย ต้องให้แม่ลงโทษใช่ไหมฮะ เนี่ยพี่หมิงก็ยังไปเล่นเกม แทนที่จะพากันเก็บ แทนที่จะพากันเก็บก็ไม่เก็บ สุดท้ายก็ต้องเป็นแม่ที่ต้องเก็บอยู่ดี ทีหลังอ่ะเล่นแล้วก็ต้องเก็บดูหรือเปล่า ถ้าสมมุติว่าเออ แม่เดินออกมา ลื่นล้มแล้วทำยังไงอ่ะหัวแตกมาทำยังไง ฮะ
อ้าวแม่มาแล้วเหรอ
ป๊าป๊าหายไปไหนมา
ป๊าป๊าไป ล้างจานมาอยู่หลังบ้านนะแม่
แล้วทำไมไม่พากันเก็บของเล่นเนี่ย ฮะ แม่บอกแล้วใช่ไหมว่าถ้าเล่นเสร็จแล้วก็ต้องเก็บ เนี่ยกระจัดกระจายเต็มพื้นเลย
ป๊าป๊าขอโทษแม่มิงมิงมาเก็บของเล่นกันเถอะลูก
เนี่ย พี่หมิงก็ เล่นเกมเฉยเลย
พี่หมิงมาเก็บของเล่นกันเถอะ
เนี่ยขนมอีกขนมก็ไม่พากันเก็บ เอามาวางไว้แบบเนี้ย
พี่หมิงเรามาเก็บของเล่นกันเถอะลูก
แม่นับหนึ่งถึงสามนะไม่พากันเก็บโดนแน่
มาเร็ว
หนึ่ง
สอง สาม ต้องให้แม่บ่นอยู่เรื่อยเลยสองคนนี้ทั้งพ่อทั้งลูก พ่อก็ชอบเล่นเกม ลูกก็ชอบเล่นเกม
เออลูกอย่าไปรีบเก็บ เออลูกอย่าไปรีบเก็บ เดี๋ยวป๊าป๊าโดนหนักกว่านี้
ไหนบอกว่าจะเก็บ แม่บอกตอนนั้นน่ะแม่บอกยังไงแม่บอกว่าถ้าพากันเล่นเสร็จแล้วก็ต้องเก็บใช่ไหม อันเนี้ยกระจัดกระจายเต็มเลยแถมยังมีขนมอีกเนี่ยขนมก็วางอยู่บนโซฟาเนี่ยไม่พากันเก็บเลย ทั้งพ่อทั้งลูกนี่สองคนเนี้ยเนี่ยนะ
ขนมลูกเก็บขนมเลยเอาถุงใส่ขนม ขนมอย่าเพิ่งออกเดี๋ยวเอาถุงมาใส่ดีกว่าป๊าป๊าว่า ป๊าป๊าถุงมาใส่
เอาขนมแอบอีก อ่ะ จะเอาไปทำอะไรล่ะ แม่บอกว่าถ้าถ้ากินตอนกลางคืนไม่ได้นะขนมเนี่ย ถ้าใครกินแล้วก็ต้องแปรงฟันแต่ถ้าไม่แปรงฟันนี่ห้ามกินเด็ดขาดเพราะว่าเดี๋ยว ฟันมันจะเป็นแมงนะ รู้หรือเปล่า
แม่โอ๋
อืม
ป๊าป๊าจะบอกแม่ว่า แม่นั่นแหละเป็นคนใช้ป๊าป๊าไปล้างจาน ตัวเองสั่งแล้วจำไม่ได้หรือไง เลยยังไม่ได้มาเก็บเนี่ย
เอาเหรอ แม่จำไม่ได้
ทีใครทีมัน ใช่ไหมลูก
ใช่
อ้าว คลิปนี้ก็จบลงแล้วนะครับ ฝากเพื่อนๆ เป็นกำลังใจ กดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ ให้กับช่องน้อง ทีวีด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย อ๋อ เนี่ยอีกอย่างหนึ่งนะเด็กๆ เวลาเราจะเล่นของเล่นหรือทำอะไรเสร็จแล้วอะทุกๆครั้งอะ เราต้องเก็บของเล่นด้วย เพราะไม่อย่างนั้นผู้ปกครองจะต้องมาเหนื่อยอีกรอบนึงเพื่อเก็บของเล่นที่เราเล่นลูก เพราะฉะนั้นเราต้องมีความรับผิดชอบกันนะครับ อย่าลืมเล่นของเล่นเสร็จทุกครั้งเก็บด้วยนะครับ เข้าใจไหมครับเด็กๆ